เลยนะครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลนะครับ รถปี สองพันสิบแปด นะครับ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถหน่วยงานธนาคารออมสินแท้ๆเดิมๆอีกแล้วคันนี้นะครับ เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะครับ รถปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ เงาแวบเลยนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะครับ
เบรกสี่ล้อ
รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คุ้มๆนะครับ ดิสสี่ล้อยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางของกู๊ดเยียร์นะครับ ดอกทุ่มๆนะครับ ทรงคัสซีเดิมหมดนะครับ บางโครงบางโคนด้านหลังไม่มีสนิมนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ายางอะไหล่ไม่เคยแตะพื้นนะครับ ชุดช่วงล่างด้านล่างนี่เนียนๆกิ๊บๆเลย นะครับ สวยๆแบบนี้เลยแห้งๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เป็น สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด นะครับ ดิสสี่ล้อราคา เก้าห้าเก้า เลขไมล์แสนสี่นะครับ คันนี้ไมล์น้อยสุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ไมล์แสนสี่ถ้วนเลยนะครับ กุญแจ smart keyless นะครับ นี่เลขไมล์นะ เดิมๆนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยสามสิบหก กิโลนะครับ พวงมาลัย full multifunction นะครับ มีระบบเกียร์ paddle shift นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ หน้าจอ Navi นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ เกียร์ออโต้หก speed นะครับ สวยๆ เดิมๆ โหมดการขับขี่ สอง โหมด นะครับ เหมือนเดิมนะ รถตอนนี้ต้องบอกว่ามีเยอะมากนะสำหรับ Fortuner โฉมนี้นะครับ ที่เป็นตัวรถธนาคารออมสิน นะครับ แต่คันนี้ไมล์น้อยสุดผมบอกเลยพลาดไม่ได้นะครับครับ
สวัสดี
วันนี้อยู่ผมเน็ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้เอาอ่า All New Fortuner นะครับ มา ให้ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะครับ ที่ผมบอกว่ามันมีหลายคันตอนคลิปคันนั้นนะ ที่ผมแจ้งไปนะ ผมบอกว่ารถออมสินมีอีกหลายคันเลยนะครับ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ รู้สึกคันนี้จะไมล์น้อยสุดก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อยสามสิบหก กิโลนะครับ คันอื่นๆก็จะแสนห้า แสนสี่เจ็ด แสนสี่แปด ประมาณนี้นะครับ มันต่างกันไม่เยอะนะครับ แต่คันนี้ไมล์น้อยสุดคือ หนึ่งสี่ศูนย์สามสามหก นะครับ ราคาเดียวกันหมดนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถตัวนี้ท็อปๆกันไปเลยนะ สีบรอนซ์เงินนะครับ เช็คประวัติศูนย์ทุกระยะ ผมบอกเลยว่า ผมเช็คมาแล้วคันหนึ่ง <laughs> นะ ผมเช็คมาแล้วคันหนึ่ง เข้าถึง อ่า เข้าถึงเดือน ธันวา ปี ที่แล้วนะครับ ก็มีระยะเว้นว่างอยู่ สองสาม เดือนนะครับ ก็คือเข้าเช็คระยะถึงธันวาปุ๊บแล้วรถก็ปลดออกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ประวัติศูนย์ทุกคันนะครับ ประวัติไม่มีเคลมนะครับ มีแต่เช็คระยะตลอดเลยนะ ที่ผมเช็คมานะครับ นะ ผมแอบให้เขาเช็คให้ <laughs> นะครับ คันนี้ก็เป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มี แอล อี ดี แบบ bi-beam เหมือนเดิมนะ กระจังหน้าตัวโครเมียม นะครับ ทะเบียนนี้นะครับ สามห้าหนึ่งเจ็ด คันนี้คือเลขไมล์สี่หมื่น เอ้ย เลขไมล์สี่หมื่น เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสามร้อย สามสิบหกกิโลนะครับ ต้องบอกว่ารถเดิมสนิทเลยนะครับ สวยมากนะ ไฟแท้เดิมโรงงานเลย นะครับ อุปกรณ์ติดรถทุกอย่างเดิมหมดครบทุกอย่างนะ คันนี้ต้องบอกว่าสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแค่กันสาดอย่างเดียวนะ คันนี้ไม่มีแค่กันสาดอย่างเดียว นะ เพราะว่าล็อตนี้ไม่มีกันสาดมาเลยสักคันหนึ่งนะครับ รถมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ เป็นตัวเปล่าเลยนะครับ นะ ตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ชุดกันชนแน่นอนอยู่แล้วนะ รถเดิมแนบสนิทนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะ ยางตรงรุ่น เอส ยู วี เลยนะครับ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ แปด นะครับ รถแห้งๆเลยช่วงล่างนี่สวยๆเดิมๆ คือยางแบบเนี้ย เนื้อแบบเนี้ย วิ่งได้อีกยาวนะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ก็ใช้ได้ถึงนู่นนะ ปี ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นู่นนะ นะครับ ค่อยเปลี่ยนนะครับ บังโคลนด้านในนะครับ ตรงช็อคอัพนะครับ บนล่างปีกนกทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ รถบริษัทเพชรยนต์การันตีคุณภาพนะครับ คัสซีนี่กันสนิมมาเรียบร้อยนะครับ ตัวปี สิบแปด นะครับ บันไดด้านข้างมันจะเป็นสีเทานะ ตรงพนักเหยียบเป็นสีดำนะครับ ท่านผู้ชมดูเงาแสงนะ สวยมากนะครับ คันนี้กุญแจ smart keyless สองดอกนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวนะครับ ดูเนื้อสีนะ โอ้โห สวยมากนะ จริงๆสีบรอนซ์เนี่ย เป็นที่นิยม ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงนิยม คือไม่ค่อย <laughs> ล้างรถนะครับ มันจะเปื้อนยากมากนะถ้าเป็นสีนี้นะครับ ถ้าเป็นสีขาวสีดำนี่ สีดำนี่ก็สีปราบเซียนเหมือนกัน <laughs> นะครับ มันเลอะค่อนข้างง่ายนะ คันนี้ก็สีเดิมทั้งคันเลย ช่องไฟประตูตรงเป๊ะหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถสวยมาก ล็อตนี้ที่ได้มานะครับ แล้วก็อย่างคันล่าสุดที่ไปเอามาล็อตสุดท้ายเมื่อวานผมไปเอามา เอามาอีกสามคันนะครับ ก็เลขไมล์ก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ขับดีมากนะครับ ช่วงล่างดีนะ เบรกดีนะ นั่งสบายขับสบายนะครับ แล้วผมก็ลองอัตราสิ้นเปลืองนะ ผมขับจากรู้สึกจะเป็นนนทบุรีกลับมาที่มีนบุรีเนี่ย ก็วิ่งอยู่ประมาณ สิบเอ็ด โลลิตรนะครับ รถติดติดนะนะครับ คือคันเร่งแทบไม่ได้แตะเหยียบเบรกปล่อยเบรก เหยียบเบรกปล่อยเบรกนะครับ มันก็ไม่ได้กินน้ำมันขนาดนั้นนะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ แต่ต้องแบกตัวน้ำหนักตัวรถเกือบ สอง ตันเหมือนกันนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ เนี่ยยางก็คุ้มแล้วนะ Goodyear ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คัสซงคัสซีเดิมนะครับ ดูได้เลยนะ ไม่มีสนิมนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ อันนี้ผมให้ดูแต่จุดหลักๆอย่างเดียวเลยนะนะครับ ว่ารถเป็นยังไงนะครับ โครงสร้างเดิมไหมนะครับ อันนี้คือโครงสร้างเดิม รถไม่มีสนิมทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ พวกท้ายต่างๆก็เดิมหมดนะครับ สังเกตง่ายๆคือช่องไฟซ้ายขวานะครับ เนี่ยตรงเป๊ะเท่ากันนะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูด้านในอีกทีนึงว่ามีรอยอะไรไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่าคือรถอ่ะ ผมยอมรับว่ามันสวยทุกคันน่ะ ที่อื่นมันก็สวยนะ แต่ว่าผมจะให้ดูพวกโครงสร้างหลักๆ ใต้ล่างตามมุมต่างๆ ที่ลูกค้าไม่ค่อยได้เห็นเวลาจะซื้อรถนะครับ หรือว่าไม่ได้ทดลองขับเนี่ย คันนี้อย่างคันนี้ก็ข้างล่างก็แห้งๆเลยนะครับ คาดหลังไฟ แอล อี ดี ทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนกันนะครับ มีกล้องมองหลังกระจกไล่ฝ้านะครับ มีกล้องบันทึกให้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดีหน่อยมีกล้องบันทึกหน้าหลังมาให้นะครับ นะ เนี่ยพรมนะครับเดิมๆนะครับ ดูง่ายๆเลยว่ารถทำอะไรมาบ้าง ดูใต้ล่างก่อน ไอ้สีอ่ะมันเป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่ารอยกันชนมันต้องมันต้องแก้ไขอยู่แล้วแหละเนี่ย กันชนไม่เคยแกะ ไม่เคยถอดสติกเกอร์อยู่ครบ นะครับเนี่ยดูได้เลยนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสภาพนี้เดิมๆสวยๆนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่าดูรีวิวนี้จบสามารถจองรถทางออนไลน์ได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมเห็นไหมครับ น็อตฝาตัวค้ำฝาท้ายก็ไม่มีขยับนะครับเนี่ยจุดเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมด นะครับซีลทางมะพร้าวนะน็อตไม่มีขยับ นะครับตัวบนตัวล่างไม่มีสนิม นะครับ นะผมว่าผมถ่ายละเอียดมากเลยนะนะครับเอาไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับของลูกค้าเลยนะครับ คือลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถคันจริงนะครับ ดูจากวิดีโอที่ผมถ่ายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นจุดหลักๆของรถนะครับที่ดู นะครับ นะรถสวยๆนะด้านในนะก็เป็นสีดำนะพรมพื้นเป็นสีดำ นะครับเหล็กอันนี้ไม่ค่อยได้เอาลงนะครับ ไม่ค่อยได้เอาเบาะหลังลงเบาะตรงเนี้ย นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ไม่มีรอยนะใหม่มากคันนี้ นะครับราคา เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ All New Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับขับเคลื่อนสองล้อ นะครับ เวลาปิดก็ไม่มีเสียง เอียดอาร์ต เลยนะนะครับสีเดิมทั้งคันนะดูเงาแสงที่ชัดเจนเลยคันนี้ นะครับบานท้ายนี่สามารถตั้งได้นะว่าจะเอาสูงแค่ไหน นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเดี๋ยวเรา ขัดเคลือบเงาให้เงาแวบเลยนะครับคันนี้ก็คุ้มๆ นะครับรถได้ปีสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อเพราะฉะนั้นเรื่องสมรรถนะตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับสบายๆนะครับเบาะด้านหลังนะครับก็เป็นสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลนะครับก็ไม่ค่อยผ่านการใช้งานเพราะว่าเบาะไม่ยับเลยนะตรงปีกหมอน นะครับแผงประตูนะครับเดิมๆเป็นสีดำนะครับตัดด้วยหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะครับพร้อมโลโก้ Fortuner นะครับประตงประตูที่ล็อกดงล็อกเด็กนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบหมด นะครับรถสวยๆเนียนๆคันนี้ นะครับกระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับสังเกตง่ายๆเลยเนาะแต่กระจกนะครับเดิมๆนะแล้วก็ซอกตรงนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับประตูด้านหลัง นะครับ ซอก A ซอก B ก็จะเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ารถเราการันตีเรื่องคุณภาพอยู่แล้ว นะครับตัวเบาะตรงนี้นะครับมันก็จะมี เล็กๆน้อยๆนะแต่มันไม่ได้มีถึงฉีกขาดนะครับและอันนี้ผมดึงเม็ดอาร์คให้ดูเลยนะ นะครับ นี่เราตรวจสอบกัน ทุกจุดนะครับดูเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีสนิมสีนอกสีในสีเดียวกันหมดนะครับคันนี้เป็น All New Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับขับเคลื่อนสองล้อ ปีสองพันสิบแปดแท้ๆนะครับรถหน่วยงานธนาคารออมสิน นะครับรถสวยๆเลยนี่นะครับสบายใจได้นะครับดึงดูได้ทั้งคัน นะครับนี่ เม็ดอาร์คคมๆคมๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับลำบากตอนใส่เนี่ยนะตอนดึงมันไม่เท่าไหร่เลย นะครับนี่เดิมๆนะเดี๋ยวผมมาไล่เช็คอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวผมมาไล่เช็คอีกรอบหนึ่ง นะครับกุญแจ smart keyless สองดอกนะครับคันนี้ นะเปิดเข้าไปด้านในฝั่งคนขับก็เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับเบาะไฟฟ้าปรับหกทิศทางนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ บานออโต้บานคนขับนะครับ แน่นอนนะครับ พวกจุดต่างๆนะครับ กระจกเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เลขไมล์ของคันนี้ก็อยู่ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นนะสามร้อยสามสิบหกกิโลนะครับพวงมาลัย full multifunction นะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มี paddle shift นะครับปุ่ม push start อยู่นี่นะครับ ตัวเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตนิดนึงนะครับ จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ เบาะใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ นี่เลยนะ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ Eco Mode และ Power Mode นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ หน้าจอ Navi นะครับ สวยๆ เดิมๆ นะครับ เดี๋ยวผมให้ชมห้องเครื่องกันนะครับ ว่าคันนี้เดิมมากเลยนะ รถสวยจัดนะครับคันนี้นะใครอยากอยากได้นะครับสำหรับ All New Fortuner โฉมนี้ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับเนสเพชรยนต์นะครับ คันนี้เลยเดิมๆ สวยๆ นะครับ นี่เลยนะ ฝาเดิมกวนความร้อนเดิมนะครับ จุดเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดนะครับเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆ คมๆ กริบๆ นะครับ สติกเกอร์เดิมนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่การันตีเลยนะครับ สวยเดิมสนิทนะครับ ปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส นะครับ อยู่ครบ catalytic อยู่ครบ นี่ไม่มีคราบน้ำมันนะ จากตรงเกียร์ตรงเฟืองท้ายอะไรต่างๆ นะครับ ฝาครอบวาล์วก็เดิมๆนะครับ ตัวรถนะครับ บริษัทเรารับประกันโครงสร้างบอดี้นะครับ จะเห็นได้เลยตรงคานด้านหน้านะครับ คัดทรงคัสซีด้านนอกด้านในนะครับ สวยๆ เดิมๆนะช่วงรอยต่อของคานนะครับเนี่ยเดิมมากนะนี่อีกนะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่น่าสนใจนะครับ เอาไว้ให้ลูกค้าประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นสงกรานต์แล้วนะครับ ใครอยากหารถไว้ใช้นะครับกลับบ้านตอนสงกรานต์นะครับ ก็ติดต่อผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับ ยังไงก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะ มันมีอีกหลายคันนะ มีอีกประมาณ ห้าหก คันเลยนะครับ เดี๋ยวเอาคันนี้ไว้ให้ก่อน คันนี้น่าจะเป็นแชมเปี้ยนที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าไมล์น้อยสุดนะครับ ใครสนใจก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ